I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง
Yeah.
jumpol เกษตรยุคใหม่ Channel ครับ คลิปที่สี่สิบสองครับ นำพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกมะขามเทศครับ แล้วก็ รีวิวภาพรวม เกษตรพอเพียง สิบสาม เดือนแล้วครับที่ได้มาทำครับพิกัดครับบ้านแก้งสนามนางตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่จะพาท่านผู้ชมมา เอ่อปลูก มะขามเทศนะครับ ช่วงนี้ก็ผลไม้เยอะครับแต่ว่า มะขามเทศก็ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ก็จะมีปลูกเยอะก็แถว เอ่อลพบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ อันนี้ผมได้ ซื้อ พันธุ์มาจากชัยภูมินะครับแต่ว่า พันธุ์ตรงนี้เนี่ยเป็นของ เพชรบูรณ์แล้วก็ของนนทไทยครับนนทไทยเขาจะใช้อย่างนี้แหละ เอ่อเดี๋ยวนี้นนทไทยเขาก็ปลูกเยอะนะท่านผู้ชม เจ็ดแปดปีมานี้ ฝักใหญ่ฝักโค้งหวานครับ แล้วเขาก็จะมี วันมะขามหวานนะครับที่อำเภอโนนไทยโคราชนี่ครับ ช่วงตรุษจีนนะ ผมก็ไปเที่ยวอยู่ปีนี้เขาจัดไปแล้วครับ ปีหน้าก็รออีกทีอีกทีครับก็คงจะมีนะครับเพราะว่า เอ่อ ชื่อเสียงของ มะขามหวานโนนไทยก็ พันธุ์ก็มา อย่างเดียวกันครับก็คือ มาจากเพชรบูรณ์แล้วก็โนนไทยครับตรงนี้ครับพันธุ์เดียวกันครับ ไม่ยากครับท่านผู้ชมนี่ ก็ ลึกเปลือกกันเลยครับเนี่ย ใช้ เอ่อมีดกรีด ถุงง่ายๆครับ มีถุงดำออก ถุงดำแล้วก็ กรีดถุง กรีดเข้ามา จะให้ ดินมันออกจากถุงนะครับก็เบาๆหน่อยก็ได้ครับ ขุดหลุมไว้แล้วครับ ดินกลบครับ ขุดก็ประมาณสัก กว้างลึกก็สักยี่สิบซมนะฮะแล้วก็กลบหลุมเลยครับ จะใช้ดิน ที่เราขุดขึ้นมาแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนก็คง ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ดินเราก็ชุ่มอยู่แล้ว ท่านผู้ชมก็ไปปลูกดูนะครับ พันต้นหนึ่งก็ เจ็ดสิบบาทครับ แล้วก็แต่มันก็คุ้มนะท่านละ เออ ปีนึงก็อาจจะ ปีนึงก็ได้ผลแล้วเนี่ย ฝักใหญ่ ต้นเตี้ยพันธุ์ก็ต้นเตี้ยครับพันธุ์พวกนี้ มันไม่สูงแล้วฮะ
เรียนไปเรียนมาแล้วมาสอบอยู่ มันใหม่ไม่ไง หัว เข้าเรียนไปเรียนไปเดี๋ยวเขาสอบเห็น ท่านสอบว่าอะไรเดี๋ยวเขาก็สร้าง
ง่ายๆครับ ดินเราก็ใช้ดินเก่า เหยียบให้มัน แน่นหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวรากมันจะลอยขึ้นมา เสร็จแล้วก็รดน้ำท่านผู้ชมครับ ทุกอย่างเลยครับถ้า ปลูกแล้วเราก็รดน้ำหนึ่งถังไปเลยครับ เพื่อจะให้เขา เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ งอกได้เลยครับ เนี่ยท่านผู้ชมครับก็ปลูก ซื้อมาก็เจ็ดต้นนะฮะ เป็น
ที่จริง
กิ่งตอนครับ
ปากที่แปดดังดี
คงไม่มีปัญหาอะไรครับ
ความนุ่ม
อีกอย่างหนึ่งนี่ถ้าเป็นมะขามเทศมันก็ดีท่านผู้ชมมันเป็นรั้วบ้านได้นะฮะ
ความนุ่ม
เป็นรั้วบ้านได้เลยครับเนี่ยท่านผู้ชม ถ้ายังไม่ทำรั้วบ้านเนี่ยนะนี่ก็สามารถที่จะเป็นรั้วบ้านได้เลยครับ แต่กิ่งก้านสาขาก็
ผมว่าเปรียบเทียบได้กันแล้ว
เป็นรั้วบ้านได้ฮะ ง่าย ครับท่านผู้ชมผมจะมารีวิว ภาพรวม สิบสาม เดือนแล้วที่ผมมาทำ ทฤษฎีเกษตรพอเพียงครับ ทำนาแปดไร่แล้วก็ เกษตร นั้นปลูกได้ทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมเนี่ยที่รู้ว่าผมก็ปลูกหมดเลยเนี่ย มี พุทรา ก็เด็ดออกเลยครับยอดนี่ ผมก็เด็ดเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ขึ้นเรื่อยก็เด็ดได้เลย พุทราต้องเด็ดเบาๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยว เอ่อดอกเขาจะหล่นนะดอกเยอะแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมดอกเต็มเลย อ่า ปักหลักโน้มกิ่ง รูดใบออกเด็ดยอดออกนะฮะมันก็ กินทั้งปีเลยครับเนี่ย แต่พุทรานี่ดอกขึ้นเยอะละ นี่กล้วยหอมทองก็ อีกสักระยะหนึ่งเขาคงจะต้องไปขายครับ ผมไม่มาสุกเองฮะ ถ้าเขามีเยอะๆเนี่ยเขาก็เอาไปบ่มเนี่ยแล้วเนี่ย ผมมันสุกเองครับมัน ขายง่ายแล้วแล้วก็ กล้วยก็ อ้วนด้วยนะฮะก็จะขายง่าย นี่นี่ดอกขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้พุทรานมสด หวานครับเนี่ย เยอะมากท่านผู้ชม เวลาเด็ด ต้องเด็ดเบาๆเพราะว่าเดี๋ยว ตาดอก หน่วยเขาจะหล่นลงมาฮะเนี่ย เยอะๆเลย ก็ดอกไม้ประดับก็ งามมานิดหน่อยครับ สวยงามนิดหน่อย <laughs> ปลูกไว้ ทางเดินก็ ใช้ไม้กระดานเก่านะฮะ เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะ ทุกอย่างนะฮะถ้าเนี่ย เป็นพวก สังกะสีเอ่ยหรือว่า เอ่อ พลาสติกหรือว่าสส เอ่อโฆษณาสสที่เขาไม่ใช้เราก็ เอามาเก็บมาทับหญ้ามันไม่ขึ้นแล้วครับ เราก็ไม่ต้องไปทำ ไปดายหญ้าไป เสียเวลาหญ้าเปล่าๆเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นฮะอันนี้ผมไม่ทำเลยครับทุกวันนี้ เราก็ย้ายไปย้ายมาท่านผู้ชมเรามีมากก็ไม่หรือมีน้อยก็ไม่เป็นไร มีมาคุมไว้แล้วก็สักเก้าวันสิบวันเราก็ย้ายออกไปเรื่อยครับ ย้ายไปเรื่อยมันก็จะ มันก็จะไม่มีหญ้าแหละครับนี่เห็นไหมนี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย มันตายหมดแล้วเนี่ย ไม่มีเหลือแล้วครับคุมไว้สักสี่ห้าวันนี่ก็ ตายหมดแล้วแล้วก็ย้ายออกไปเรื่อยฮะก็ทำให้ ประหยัดแรงงานเราอีก นี่ก็ ผักปังครับผมก็กินเรื่อยๆอยู่ผักปังครับ นี่ ตรงนี้พวกแฟงนะครับแฟงนี้ ถ้าถ้าเป็นหญ้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไป ดึงมันนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเครือมันจะขาดง่ายครับนี่ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราไปดึงมันพวก มียอด รากกับพื้นนี่ มันก็อยู่มันอย่างนี้แหละครับไม่เป็นไรถ้าเราไป ทำความสะอาดเด็ดหญ้าออกแล้วก็ไปถูกเครือมันเครือขาด ฟักทองมันไม่ได้ครับปล่อยให้เขา มีหน่วยของมันอย่างนี้แหละเห็นไหมโด่งงามเลย ก็จะ มี หน่วยของมันแหละครับเนี่ย ผู้ชมเนี่ย ก็ออกทุกปีเลยครับฝรั่งเนี่ยลูก ใหญ่หน่อยแล้วก็ไปขายไปกินได้ครับนี่นี่ใหญ่แล้ว อันใหม่ก็ ออกมาเรื่อยๆครับนี่ อ่าเดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วก็ห่อละเนี่ยเยอะแยะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วก็เออเด็ด ยอดออก สามใบครับโน้มกิ่ง ปักหลัก แต่สังเกตดูมันจะ ก้านเขาจะใหญ่มากเลย ก้านใหญ่ก็ มีดอกมีผลเยอะ พวกนี้ขึ้นเองนะท่านผู้ชมเนี่ย ขึ้นง่ายครับ มะละกอขึ้นเองกันเนี่ย เม็ดมันคงโยนมาแล้วมันก็ขึ้นของมันเอง น้อยหนานี่ก็ เนี่ยโน้มกิ่งเนี่ยเพื่อบังคับให้มันออก เดี๋ยวระยะเนี่ยมันไม่เป็นไรมันก็ ต้องบังคับถ้าไม่บังคับมันก็ งามอย่างเดียวครับ ไม่เกิดประโยชน์ อันนี้ ยุคใหม่สมัยใหม่แล้วต้อง มีวิธีการ ที่ให้เขา ออกดอกออกผลนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลานาน นี่ก็ลิ้นจี่ครับดึงออกเลยครับเนี่ย กล้วยหอมทองก็ออกแล้วครับเนี่ย อ่าเครือนี่ออกหมดแล้วสามเครือแล้วครับเนี่ย อันนี้ ออกเพิ่งออกเมื่อสี่ห้าวัน มะกรูดอันนี้ เงาะนะครับเนี่ยออกยอดใหม่แล้ว ออกยอดใหม่แล้วครับงามดีเนี่ย ละมุดกรอบครับ เมื่อนั้นมันสุกท่านผู้ชมผมก็ไปกินเรื่อยๆอยู่หวานเลยครับเนี่ยละมุดกรอบ เม็ดมันแล้วก็จะไปทิ้งนะครับแล้วก็ ปลูกอีกครับ ทุกอย่างนะฮะผมกินแล้วผมก็เอาเม็ดไปปลูกอีก ลำไยน้อยนา มังคุดละมุดลำไยพวกนี้แหละฮะเราเอาเม็ดมันไปปลูกได้เลยครับ เนี่ยแล้วก็เด็ดยอดอีก เด็ดยอดออกได้เลยครับเนี่ย ฝรั่งครับ นี่ก็จะ นี่ก็ ถั่วครับถั่วฝักยาว นี่ฮะเนี่ยอันนี้ ใบเราเด็ดแล้วนะฮะอีกระยะหนึ่ง นี่ฮะเริ่ม ตาดอกได้ยอแล้วฮะเนี่ยเนี่ยนี่ยอด ตาดอกของ ลำไยครับ มันไม่ตายท่านผู้ชมเนี่ยให้ขึ้นใหม่อีกแล้วเนี่ย อันนี้คือ ลิ้นจี่ครับเด็ดออกกันเลยครับเนี่ยไม่ต้องเก็บไว้ มันถ้าเราไม่ปล่อยไปมันก็งามอย่างเดียวครับ แต่ก็ต้องใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งนะฮะ ถ้างามอย่างเดียวก็จะมี ไนโตรเจนอย่างเดียวครับไนโตรเจนก็คือ บำรุง รากใบให้งามแค่นั้นเองฮะ ต้อง เพิ่ม โพแทสเซียมฟอสฟอรัสให้เขา ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งครับ มันจะงามอย่างเดียวถ้าเราไม่เพิ่มปุ๋ยให้เขา นี่คือผักปังครับนี่ก็ ก็ขยายไปเรื่อยๆครับกล้วยครับ ประมาณสองเดือนนะเนี่ยก็ขึ้นมาแล้ว อย่างนี้ท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับเนี่ย ใบเหลืองนี่มันแก่จริงนะครับเห็นไหมมันจะร่วงเลยเนี่ยคนหนึ่งโอ้ยหมดเลยผมใส่ปุ๋ยมาเนี่ยฮะเนี่ยเริ่มยอดใหม่แล้วเนี่ย ยอดใหม่ก็มีมาหมดแล้ว มันแก่ฮะแค่นั้นเองแต่มันก็จะขึ้นยอดใหม่แล้วเนี่ย ใส่ปุ๋ยอาทิตย์ที่แล้วครับก็ต้องดูแลเรื่อยๆครับผักผลไม้ครับ เนี่ยมันจะคนเนี่ยอ่าท่านท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นดอกอีกแล้ว โน้มกิ่งตัดใบ ให้ใบเขียวอย่างนี้แหละฮะอย่าให้มันใบอ่อนใบอ่อนมันก็จะงามไปเรื่อยครับ ถ้าใบอ่อนก็ตัดตัดออกได้เลยฮะ นี่หน่วยแล้วนะผู้ชมเนี่ย มะละกอครับ ขึ้นเองครับอันนี้ บางอย่างมันขึ้นเองครับพวกพริกพวกนี้ มะเขือพวกนี้ ขึ้นเองครับ มันหล่นของมันก็ขึ้นของมันเอง อย่างนี้ออกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย มะม่วงเด็ดยอดออกได้เลย ต้องดูเรื่อยๆครับ เพราะว่า เราบังคับให้เขาออก สักระยะหนึ่งก็คงจะออกดอกผลครับ อย่างนี้ก็ออกมันก็ออกเองท่านผู้ชมเนี่ย มะเขือครับเนี่ย พริก ก็เริ่มมีดอกใหม่แล้วครับเนี่ยผมใส่ปุ๋ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นดอกใหม่แล้ว แล้วก็กินได้ทั้งปีเลยฮะ แต่เราต้องรดน้ำแล้วก็ ปุ๋ยเขาด้วย นะฮะนี่ดอกขึ้นมาเยอะแล้วนี่ ฝรั่งก็ เด็ดยอดอ่อนไปเลยครับนี่ ขึ้นมาก็ ห่อด้วยกระดาษแล้วก็คลุมด้วยพลาสติกนะฮะ ก็ไว้อย่างนี้นะฮะนี่ ถ้าอย่างนี้หน่วยมันก็ แมลงก็ไม่กินแล้วก็หน่วยเขาจะสวยเลยผู้ชม ถ้าเราไม่คุมไว้เนี่ยหน่วยมันก็จะบิดจะเบี้ยว แล้วก็แมลงกินด้วยครับ ถ้าไม่บิดเบี้ยวก็แมลงกินครับ มันก็ขึ้นเองครับเนี่ย พริกอันนี้ขึ้นเอง บางอย่างมันขึ้นเอง สังเกตดูถ้าเราน้องกิ่งนะ แถวนี้มันจะอ้วนเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยอ้วนเห็นไหม อ้วนนี่ก็ดีมากเลยครับ กล้วยก็ ครับนี่ต้นใหญ่ต้นอวบอย่างนี้ดีมากครับ มันเริ่มมีปีใหม่แล้วท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่าเริ่มปีใหม่มาแล้ว อันนี้ใบสามสิบห้าก็ห่อ ห่อปลีออกมาละกล้วยด้วยสามสิบห้าใบนะครับ กล้วยน้ำว้าสามสิบห้าใบ สามสามนี่ก็สั้นละ ถ้ามันสั้นแล้วก็เตรียมตัวออกเลยครับสามสี่ก็สั้นลงมาอีก สามห้าก็ห่อปลีกล้วยออกมาเลยครับ นี่ดีมากครับเนี่ย กล้วยถ้ายังไม่มีเครือมีหวีก็ปล่อยให้เขาไป มีใบเยอะๆอย่างนี้ฮะ ก็ดูเรื่อยๆท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมสะอาดดี เราอย่าให้สกปรกนะฮะเราจะ เกิดโรคเชื้อรา โรค ตายพายครับ อันนี้ละกอผมปลูกครับอันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์นั่นนี่ อันนี้รู้อันนี้เกิดเองครับนี่ อันนี้ก็เกิดเองครับนี่ คงกินแล้วก็โยนเม็ดลงมาเลยครับก็เกิดขึ้นมาเอง กล้วยนี่ให้เหลือสองต้นนะครับนี่ เครือใหญ่ละให้เหลือแต่นี่มี เครือให้เหลือสามต้นครับเพราะว่าเดี๋ยวต้นนี้ก็ จะโค่นแล้วนะครับเอา เครือออกก็โค่นแล้วก็จะเหลือสองต้นนี้ นี่ท่านผู้ชมนี่ก็ ปลีออกใหญ่เลยครับนี่ใหญ่มากเลยนี่ สาเหตุที่ใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้นมันใหญ่ไงท่านผู้ชมเนี่ยดู ต้นใหญ่มากเนี่ยต้นใหญ่ ถ้าต้นใหญ่มันก็ เครือหวีก็จะใหญ่ตามไปครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ค้ำกล้วยต้องค้ำให้เขานะครับเพราะว่าเขามี รีมีหวีแล้วก็ต้องค้ำกล้วยให้เขา เขาจะได้ ออก เครือออกหวีง่ายๆอันนี้ก็ออกไปแล้วครับเนี่ยเริ่มสั้นแล้วมันก็จะออกไล่ๆกันแหละครับเพราะว่าปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันก็จะออกไล่ๆกันให้เหลือสองต้นนะครับเนี่ย เนี่ยตัดออกเลยครับเนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่าขึ้นมาใหม่ ถ้าเราไม่ตัดเลย มันก็จะแย่งอาหารกัน ไม่เกิดประโยชน์นะ กล้วยเล็บมือนางครับเนี่ยก็ออกมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มะละกอครับนี่สูงประมาณร้อยหกสิบซมครับ ปลีกล้วยวิ ออก เครือใหญ่แล้วครับ ต้องค้ำให้เขานะฮะ ค้ำให้เขาครับแน่นๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่ อันนี้พวกแฟงนะครับแฟงนี้ ถ้าถ้าเป็นหญ้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไป ดึงมันนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเครือมันจะขาดง่ายครับนี่ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราไปดึงมันพวก มียอด รากกับพื้นนี่ มันก็อยู่มันอย่างนี้แหละครับไม่เป็นไรถ้าเราไป ทำความสะอาดเด็ดหญ้าออกแล้วก็ไปถูกเครือมันเครือขาด ฟักทองพวกนี้ไม่ได้ครับปล่อยให้เขา มีหน่วยของมันอย่างนี้แหละเห็นไหมดอกงามเลย ก็จะ มี หน่วยของมันแหละครับเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ย มันก็ออกทั้งปีเลยครับฝรั่งเนี่ยลูก ใหญ่หน่อยแล้วก็ไปขายไปกินได้ครับนี่นี่ใหญ่แล้ว อันใหม่ก็ ออกมาเรื่อยๆครับนี่ อ่าเดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วก็ห่อละเนี่ยเยอะแยะท่านผู้ชมเนี่ย เราต้อง เด็ดสามใบครับโน้มกิ่ง ปักหลัก แต่สังเกตดูมันจะ ก้านเขาจะใหญ่มากเลย ก้านใหญ่ก็ มีดอกมีผลเยอะ พวกนี้ขึ้นเองนะท่านผู้ชมเนี่ย ก็ มะนาวครับนี่มีเยอะเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย มามาเป็นสามสิบแล้วเนี่ย เอาไปขายแล้วเนี่ย แล้วปลูกมาประมาณ สิบกว่าเดือนเนี่ยฮะ แรกๆก็ปลูกยากหน่อยครับเนี่ยมะนาวไม่ใช่ของปลูกยากเหมือนกันนะฮะ เราใช้ปุ๋ยโคกแล้วก็ ใบไผ่นะฮะ ใบไผ่ทำเป็นปุ๋ยมันก็จะ งอกงามมาเองครับเนี่ย เยอะละมาขึ้นขึ้นเยอะเลย มันก็จะขึ้นของมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนี่ โน้มกิ่งมันหน่อย โน้มกิ่งมาแล้วเนี่ย นี่ก็ชมพู่ครับ ขึ้นมาใหม่ก็ได้ดอกดอกเด็ดออกได้เลยฮะเนี่ย ยอดอ่อนๆมันเนี่ย มันจะประโยชน์อะไร เด็ดดูเรื่อยๆฮะ เราต้องการ หน่วยต้องการผลอย่างเดียว กล้วยครับ งามดีครับ ขนุนนะครับนี่ก็งามดีครับไม่มีเด็ดยอดออก ปักหลัก ยึดการของเขาเขาจะ ส้มอันนี้ผม เปลี่ยนดินปลูกนะฮะเนี่ยนี่ก็มีใบแล้วนี่ต้องรออีกระยะหนึ่งครับ ต้องดูแลพิเศษกับส้มส้มเขียวหวาน ถ้า สองเดือนถ้า
I'm going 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 crazy.
ผลไม้ไม่งอกก็ต้องเปลี่ยนดินปลูกครับใช้
I'm going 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 crazy.
ดินปลูกแล้วก็ขุยมะพร้าวครับ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
บางอย่างมันปักเลยมันก็ขึ้นนะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ฝรั่งมันหัก ผม มี ผม นี่ผมมาปักไว้ให้เนี่ยมันหัก เดินไปเตะมันหัก ก็เลยมาปักไว้เนี่ยขึ้นยอดเลยนี่ คือถ้ามันหักแล้วอย่าไปทิ้งนะครับแล้วปักไว้เลยครับ บางอย่างมันก็ขึ้นนะ
Sorry ass D J.
ครับท่านผู้ชมก็ได้ดู วิธีการปลูกมะขามเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ พันธุ์นี้ก็ใช้ร่วมกันแล้วครับ ที่ เพชรบูรณ์ลพบุรีแล้วก็อำเภอโนนไทย นครราชสีมาครับ ใช้พันธุ์เดียวกันครับฝักใหญ่ดกหวาน ฝักนี่โค้งเลยนะครับใหญ่มากครับแล้วก็ โนนไทยเขาก็จะมีวันมะขามเทศนะครับก็จะเป็นช่วง ตรุษจีนเลยครับปีนี้ก็จัดไปแล้วก็รอ ปีหน้าครับ แล้วก็ ภาพรีวิวภาพรวมสิบสามเดือนเลยครับที่ได้มาทำ เกษตรพอเพียง ทำนาแปดไร่แล้วก็ที่บ้านสามงานเกษตรพอเพียงครับ ผักผลไม้ทุกชนิดก็ต้องดูแลรักษานะครับ รดน้ำประจำช่วงนี้หน้าฝนก็ คงไม่ต้องรดมากครับ ใส่ปุ๋ย ผลไม้ทุกชนิดก็ต้องบังคับเขาออกนะฮะ ปักหลักโน้มกิ่ง มัด เข้ากับหลักครับ รูดใบออกที่ก้าน เด็ดยอด สุดท้ายออกครับ เขาก็จะผลิต ดอกออกผลทั้งปีเลยครับ เดี๋ยวนี้ ถ้าเราทำให้มันสมัยก่อนก็ ปีละครั้งก็คงจะไม่เป็นผลครับเดี๋ยวนี้เราใช้ ความรู้สมัยใหม่เข้ามาใช้ปรับปรุงการทำเกษตรนะครับก็ ท่านผู้ชมก็สามารถที่นำไปใช้ได้นะครับ กล้วยเราก็ให้เหลือสองต้นนะครับ ถ้าเหลือเยอะ หรือมีมากนี่เขาจะแย่งอาหารกันครับ ง่ายๆครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมคนใกล้ชิดคนติดตามเพื่อนสนิทมิตรสหาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทั้งหมดให้ผู้จัดทำด้วยนะครับขอบคุณครับ
Sorry ass D J.